สวัสดีครับพบกับผมนะครับเช่นเคยนะครับเม่นนะครับจากร้าน CheerAuto นะครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่เช่นเคยนะครับมานำเสนอนะครับเป็น Honda Civic เอฟ ซี นะครับคันข้างหลังผมนี้นะครับอ่าแต่ก่อนที่ผมจะพาไปดูรถนะครับผมขอแจ้งโปรโมชั่นของทางร้านก่อนนะครับคือซื้อรถที่ร้าน CheerAuto นะครับผมแถมประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้สองปีนะครับหรือ สองหมื่น กิโลเมตรอ่าและก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีกหนึ่งปีนะครับบริการรถสไลด์ฟรีทั่วไทยอ่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูรถก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Honda Civic เอฟ ซี นะครับโฉมปัจจุบันนะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับตัวนี้ราคาออกใหม่นะครับออกห้างอยู่ที่ เก้าแสน บาทนะครับแต่วันนี้เรามาเคาะราคาขายครึ่งๆเลยนะครับอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังหา Honda Civic เอฟ ซี ตัวนี้อยู่นะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ถูกที่สุดในตลาดนะครับสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นะครับอ่า เดี๋ยวดู ห้องเครื่องนิดนึงนะครับ เราการันตีให้นะครับว่าเป็นรถสภาพเดิมนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ดูห้องเครื่องครับ ใหม่เอี่ยมครับ คันนี้นะครับ จัดได้เต็มนะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะครับ ตกเฉลี่ยแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สำหรับลูกค้าที่มีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับสามารถกู้คนเดียวได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพาไปดูภายในตัวรถนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับสีเบจ คาดกลางด้วยสีดำนะครับลายเคปล่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเบรกนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีปุ่ม Econ ให้นะครับ หน้าจอตรงนี้ก็จะมาจากโรงงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังหารถ Honda Civic เอฟ ซี นะครับ ซึ่งเป็นรถยอดนิยมนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ให้ติดต่อผมได้เลยนะครับเบอร์โทรของผมจะอยู่ด้านล่างนะครับใต้คลิปยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ